สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะพามาดูกับเลื่อยโซ่ไร้สายตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทาง OSUKA ซึ่งตัวเลื่อยโซ่ไร้สายตัวนี้นะครับทำให้การตัดไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็นเรื่องง่าย และที่สำคัญนะครับก็คือเสียงตอนที่ตัดไม้นะครับไม่ดังรบกวนเพื่อนบ้าน และเลื่อยโซ่ไร้สายขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วของ OSUKA ที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้นะครับ จะเป็นรุ่น OCCS สี่สามศูนย์ ซึ่งรุ่นที่ผมใช้นะครับจะเป็นรุ่นที่มีแบตเตอรี่มาด้วย โดยรหัสลงท้ายนะครับจะเป็น พี หนึ่ง สำหรับแพ็กเกจที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับจะมาเป็นกล่องแบบนี้ ภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วย คู่มือกับใบรับประกัน แบตเตอรี่หนึ่งก้อน แท่นชาร์จแบตเตอรี่ บาร์โซ่นะครับขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ปลอกใส่บาร์โซ่ โซ่ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ไขควงสองหัว แล้วก็ตัวเลื่อยครับสำหรับตัวเลื่อยนะครับมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบา โดยน้ำหนักตัวเปล่านะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัม และเมื่อรวมกับแบตเตอรี่แล้วนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ สามจุดสอง กิโลกรัม วัสดุของตัวเครื่องนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส สีดำเงา บริเวณด้ามจับนะครับจะหุ้มด้วยยางกันลื่น แล้วก็ขนาดของด้ามนะครับจับได้ค่อนข้างถนัดมือทีเดียว ด้ามจับด้านข้างนะครับก็จะหุ้มด้วยยาง และบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ ด้านข้างของตัวเลื่อยนะครับก็จะเป็นที่ใส่น้ำมันหล่อลื่นโซ่ ตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีสเกลบอกระดับน้ำมันหล่อลื่น แล้วก็ตรงฝาปิดนะครับจะมีซีลยางกันรั่วซึมมาด้วย แล้วก็น้ำมันหล่อลื่นนะครับจำเป็นต้องใส่ทุกครั้งนะครับที่มีการใช้งาน ส่วนน้ำมันที่ใช้นะครับก็จะเป็นน้ำมันหยดโซ่ขวดเหลืองๆนะครับที่ผมเคยแนะนำไปแล้วในคลิปเก่าๆลองหาดูนะครับ มอเตอร์ของเครื่องนะครับเป็นมอเตอร์แบบ brushless ซึ่งอายุการใช้งานนะครับก็จะนานกว่ามอเตอร์แบบปกตินะครับสองเท่า ความเร็วของโซ่นะครับอยู่ที่ สิบ เมตรต่อวินาที ความหนาของโซ่นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ระยะห่างของโซ่นะครับอยู่ที่ หกจุดสามห้า มิลลิเมตร แล้วก็ใช้บาร์โซ่นะครับขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ด้านล่างของเครื่องนะครับจะมีตะขอแขวน แล้วก็เฟืองทดนะครับเป็นแบบชุบแข็ง ส่วนช่องตรงเฟืองทดนะครับจะเป็นช่องเปิดเพื่อให้พวกเศษไม้ที่เราตัดนะครับมันหลุดออกมาง่ายๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบตัวเลื่อยกันนะครับ เริ่มจากหมุนตัวล็อกฝาครอบออกก่อนเอาไขควงปักแบนนะครับไขตัวตั้งโซ่นะครับให้ถอยหลังมาด้านหลังก่อน จากนั้นให้เราเตรียมบาร์โซ่นะครับ แล้วก็เอาโซ่นะครับใส่เข้าไป โดยให้ฟันโซ่นะครับหันไปตามตัวอย่างบนบาร์โซ่ แล้วก็เอาโซ่นะครับใส่เข้ากับเฟืองทด แล้วก็วางบาร์โซ่ลงไป ถ้ารูบนบาร์มันไม่ตรงกับตัวตั้งโซ่นะครับ ให้เราขันตัวตั้งโซ่นะครับให้ถอยเข้ามาอีก พอมันตรงกันแล้วนะครับเราก็เอาฝาครอบนะครับใส่กลับเข้าที่เดิม แล้วก็หมุนแต่ยังไม่ต้องให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาไขควงปักแบนนะครับตั้งโซ่ให้ตึงก่อน ซึ่งความตึงของโซ่นะครับก็ให้ตึงประมาณนี้ จากนั้นก็ให้เราหมุนตัวล็อกฝานะครับให้แน่น เราก็จะได้เลื่อยโซ่เตรียมพร้อมใช้งานแล้วครับ ในส่วนของสวิตช์นะครับจะเป็นสวิตช์แบบมือบีบ ซึ่งถ้าเราบีบเลยนะครับมันจะกดไม่ลง เราจะต้องกดปุ่ม safety ตรงด้านบนนี้ก่อนนะครับถึงจะกดลง แต่ทีนี้นะครับพอกดไปแล้วนะครับเครื่องก็ยังไม่ติดนะครับ เราจะต้องปลด safety อีกชั้นหนึ่งก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้ safety อีกตัวหนึ่งนะครับจะอยู่ด้านหน้าเรียกว่า safety shield จะมีสัญลักษณ์บอกเอาไว้นะครับว่าดันเข้าคือปลดล็อก ดันออกคือล็อก ดังนั้นนะครับเราจะต้องดันเข้ามาก่อนจากนั้นคือกดปุ่ม safety นะครับแล้วก็บีบสวิตช์เครื่องก็จะทำงาน ตัวเครื่องนะครับก็จะมีเบรกไฟฟ้านะครับเมื่อเราปล่อยมือจากสวิตช์เครื่องก็จะหยุดทำงานทันที แบตเตอรี่ที่มากับตัวเครื่องนะครับจะเป็นแบต Ultracell Plus นะครับรุ่นใหม่ขนาด ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์อาวร์ ด้านหลังนะครับก็จะมีปุ่มเช็คปริมาณแบตเตอรี่คงเหลือ ส่วนตัวแบตนะครับเป็นแบบ Multi Power Plus สามารถเอาไปใช้ร่วมกับเครื่องมือช่างตัวอื่นของ OSUKA ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันดูครับ เริ่มจากกิ่งไม้ทั่วไปภายในบ้านก่อนนะครับโดยทั่วไปนะครับขนาดก็จะประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว จะเห็นนะครับว่าตัดได้ค่อนข้างง่ายมาก คราวนี้ลองกับต้นหมากนะครับขนาดลำต้นก็จะประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้ว สำหรับต้นไม้สดๆนะครับเราจะตัดได้ค่อนข้างง่าย คราวนี้มาลองกับไม้แห้งดูบ้างนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรหรือว่า สิบจุดห้า นิ้ว ตัดได้แบบสบายๆเลยครับ หลังจากที่ใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะถอดฝาครอบออกนะครับ เพื่อทำความสะอาด โดยจะใช้พวกเครื่องเป่าลมนะครับ เป่าเศษไม้ออก สรุปหลังจากที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับ ตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็ทำให้เวลาเราถือตัดนะครับ ค่อนข้างคล่องตัว แล้วก็ความแรงของเครื่องนะครับทำให้เราตัดไม้นะครับได้เร็วแล้วก็ง่าย รวมถึงเสียงในขณะที่ใช้งานนะครับ ถือว่าไม่ดังเลย และขนาดบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ทำให้สามารถตัดต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ได้สบายๆ สำหรับราคาของตัวเลื่อยโซ่ไร้สาย O C C S สี่สามศูนย์ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเปล่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นรุ่นพร้อมใช้มีแบตเตอรี่นะครับ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ สามพันเก้าสิบ บาท สำหรับราคาโปรโมชั่นหน้าร้านนะครับ สามารถดูได้จากลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สุดท้ายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ